คำเตือน ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรใช้จักรยานในการรับชม
เอาละครับผมนะตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมตลาดแตกนะครับผมนะสาวตลาดแตกนะครับผมนะหรือว่าตลาดน้ำเหมือนกันนะครับผมนะ เฮ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในช่องซอสพาเพลินนะฮะ ไป วันนี้ แอดว่าดวงแอดจะดีนะฮะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยดวงแอดน่าจะมาว่ะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราไปเรื่อยๆดีกว่า ทุนน้อยสอยนานๆนะสอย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 ครับผมสอยไปนานๆสอยไปให้หนักครับ <coughs> โอ้ยคัดจมูกหายใจไม่ออกอ่ะอากาศเปลี่ยนแปลงฮะ ฝนมันตกอยู่ดีก็ตกใช่ โอ้โห โอ้ยวายมาสวย โอ้ยเอาแล้ววายอย่างนี้วายอย่างนี้โอ้ย แบบนี้ วายแบบนี้ยังได้ใช้อยู่ครับโอ้โหสวยงามตามท้องเรื่องเลย โอ้ย combo มาเฮ้ย bet 30 combo มาโคตรดีนะฮะ วายดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนะฮะ ต้องบอกว่า ปลื้มจิตปลื้มใจนะครับผมนะฮะ ปลื้มไหมซอสพารวยนี่เป็นไง อุ้ย นี่ครับโอ้มาดีมากวันนี้ตลาดน้ำมาดีว่ะเฮ้ย ตอนผมไลฟ์ขอให้มาดีอย่างนี้นะ เคช่องสองมาวู้ โอ้ย ปึ๊บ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 อ่ะ ปึ๊บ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 อ่ะแล้วก็ไงต่ออ่ะ อย่านี่หุ้ยวายอย่างเงี้ยผมชอบมาก ตัวแพงลงมาหน่อยดิตัวแพงอ่ะโอ้โห เจอตัวแพงไปนะผมบอกให้เลยว่าหายว่าจังหนับนะครับผมถ้ามีตัวแพงนะผมบอกให้เลยว่ายังไงก็จังหนับครับ โอ้โหเอมาสวย เอมาอีกทีนึงเอา ผักมาครับ อาหารของกิเลนผักนี่ชมพู่นะฮะซึ่งเอานะ เอาอยู่เกมนี้ได้ไงนะฮะ หรือว่าเมื่อกี้มันไม่ใช่ผักวะมันเป็นอะไรวะ ผมมองผิดมันเป็นผักเหมือนกัน ขอซื้อต่อไปให้กิเลนกินได้ไหม เมื่อวานโดนลอกกิเลนไป เอาจริงอ่ะถ้ามองแบบเรียบๆนะวันนี้ตลาดน้ำ มาดีนะฮะวันตลาดน้ำมาดีดีจริง ดีจริงๆไม่ได้กัดฟันนะ อุ้ยมะนาวเคช่องโอ้โหคิวมาได้อยู่ คือว่า จะไม่จงไม่จ่ายไม่เข้าฟรีไม่จ่ายมากกว่านี้เลยเหรอ น่าจะเรียบร้อยอ้าวเข้าฟรีครับผมโอ้โห ถึงฟรีฟรีก็มาครับผมนะแม่นเหลือเกิน เหลือแค่25รอบสุดท้ายด้วยนะฮะ พูดถึงฟรีฟรีก็มา พูดถึงฟรีฟรีก็มาเลยนะฮะ <coughs> เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเหลือ10รอบเว้ยเหลือ10รอบเว้ย10รอบนะเหลือ10รอบสุดท้ายฮะ9รอบสุดท้ายแล้ว9รอบสุดท้ายครับผมนะฮะ9รอบพารวย <coughs> ไม่พารวยพาซวยครับมีไม่กี่อย่างครับผม ได้ลุ้นเลยอ่ะได้ลุ้นเลยอ่ะ ได้ลุ้นแตกอ่ะ แต่ก็แตกกันนะเนี่ยแตกกันนะคือที่เหลือนี่แบบว่า ไม่อยากจะคุยหรอกผมกำไรตอนนี้แค่1,000 เอง แต่1,000 เดียวผมก็เอานะตอนนี้ ถ้าผมไม่เอานะผมก็จะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าอะไรป่ะน่าจะโดนนะถ้าผมต่ออ่ะ โอ้โหวายอย่างนี้ดิ วายแบบนี้ดิวายแบบนี้มะม่วงไปโอ้โห2,000เอา กำไรเกินกำไรเกิน ไปคิดเองดีกว่ากำไรเท่าไหร่แล้วโอ้โห กำไรแบบนี้สวยๆครับผมนะฮะ 5-6 พันพอแล้วกำไรแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะอย่าโลภมากครับผมโลภมากง่าหายครับผมนะฮะ ผมเคยบอกไป ปึ๊บ เออ เฮ้ย อะไรวะโอ้โอเคกันนะแต่วันนี้นะผมนะจบสวยๆครับจบสวยๆครับผมนะฮะ 12,526 บาทนะฮะใครอยากจะตามไปตามได้เลยนะฮะใต้คอมเมนต์นะฮะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม